ชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาในเดือนธันวาคม 2568 เดือนสุดท้ายของปีถือได้ว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีดาวหลักๆไปอยู่ในเรือนอาริมรณะแล้วก็วินาศหลายดวงช่วงจังหวะที่ดีก็ดีอยู่ไอ้ช่วงจังหวะที่ต้องระวังก็ควรจะต้องพึงระวังให้มากเหตุผลเพราะมีดาวไปกองอยู่ในเรือนอาริมรณะแล้วก็วินาศอยู่ 1-5 อยู่ในเกณฑ์ที่ดี 1-5 ธันวาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานมีความสำเร็จและราบรื่นดีจะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะครับมีสิ่งที่ดีในเรื่องของงานเข้ามา 6-10 การงานยังดีอยู่ต่อเนื่อง งานมีความมั่นคง มีข่าวดีในเรื่องของงาน งานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จอย่างดียิ่ง 11 จนถึง 15 16 จนถึง30 11 จนถึง 15 16 จนถึง 20 ช่วงตรงนี้เป็นช่วงแห่งอุปสรรค มีความรู้สึกเซ็งเซ็งอึนๆจากเรื่องความรัก ก็ทำให้มันก็ เซ็งอ่ะคนมันอารมณ์ไม่ดีอ่ะ ทำให้มีความรู้สึกได้ถึง นะฮะสิ่งที่มันไม่ค่อย happy นักก็คือ 11 จนถึง 15 16 จนถึง 20 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นยังเซ็งๆอยู่อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมันมาจากเหตุผลมันมาจากความรักนี่แหละจะ happy ขึ้นคือ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทำอะไรก็ปลอดโปร่งขึ้น มีความรู้สึกสบายใจขึ้น มีความรู้สึกได้ถึงความ เขาเรียกว่าปลดปล่อยจากพันธะที่ยุ่งยากหัวใจฉะนั้นลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาในเดือนธันวาคมชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาในเดือนธันวาคม ระวังไปตกหลุมพรางในเรื่องความรักทำให้ตัวเองอื่นๆเซ็งๆนะ เพราะความรักเป็นเหตุ นะฮะดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะดาวศุกร์ก็เสือกไปเข้าเรือนอาริอีกกูเอ้ยบางคนที่มีความรักอยู่แล้วกำลัง happy puppy love อยู่ ไม่ได้ดูหน้าดูหลังไม่รู้ว่าเขาคุยกับอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าหรือไอ้คู่เราที่มันแสดงว่ามันรักเราเหลือเกินเนี่ยลึกๆแล้ว พอมันไม่เจอเราแล้วมันเจ้าชู้หรือเปล่าดูให้ดีดูให้รอบคอบ นะชาวลัคนาราศีกรกฎนี่ก็เตือนเอาไว้ตรงๆอย่ากระนั้นเลยชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับการเงินถึงแม้ว่าจะมีรายรับเข้ามาตลอด แต่ก็มีรายจ่าย เบี้ยบ้ายรายทางตลอดเหมือนกันในช่วงเดือนธันวาคมก็ขอให้ดูให้ดี ขอให้ดูให้ดีนะคะในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็เรื่องความรักอีกเหมือนกันถ้าไปเจอใครเข้ามาช่วงนี้มีโอกาสจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่เข้ามา ถ้าเราไม่คิดอะไรก็โอเคไปถ้าคิดขึ้นมาก็จุกจิกใจหงุดหงิดใจอยู่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับ